รีวิวฮอกไกโด EP สอง มาแล้วค่ะ ฉบับไปกับทัวร์นะ โปรแกรมวันนี้ก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ จะมีไปสวนสัตว์ ไปคลองโอตารุนะคะ ลานสกีนะ ไปเล่น ไอเนี่ย banana boat แล้วก็ไอ sled เนี่ยค่ะ เช้านี้นะคะ อุณหภูมิลบเก้าองศา บรรยากาศโดยรอบโรงแรมประมาณนี้นะ กินข้าวเช้านะคะ เก็บกระเป๋าย้ายโรงแรมนะ กระเป๋าเราใบเล็กมากอะ โปรแกรมวันนี้นะคะ จะเดินทางสู่เมืองบิเอะ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในจังหวัดฮอกไกโดค่ะ ที่แรกที่จะไปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลานสกีชิคิไซพาโนรามาจ้ะ มีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายเลยนะคะบรรยากาศมองไปเหมือนจะเห็นเป็นแบบทะเลหมอกด้วยนะ วิวตรงนั้นสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป เจ้านกหัวเราะเหรอ
หนูพี่อยากถ่ายต้นไม้แบบเดียวดายมาก
เดินไปเดินมาก็ไม่มีอะไรทำนะ สรุปก็หากิจกรรมเล่นนะ เล่นบานาน่าโบ๊ทมันมากค่ะ เจ็ดร้อยกว่าบาทไทยนะคะ รวมแล้วประมาณสี่นาที แต่ว่าเสียวหวัดเสียวนะคะ สนุกต่อด้วยมาเล่นสเลดนะคะ ก็มีการหัวขมำกันนะคะ เพราะมันเป็นหลุม
อะไรวะเนี่ย
รูปถ่ายที่ชอบในลานสกีนะ ตรงนี้สวยดี ไปค่ะ เดินทางกันต่อ นี่เลยท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้ว แดดออกนะคะ โปรแกรมถัดไปนี่เลยจะเป็นสวนสัตว์อาซาฮิยาม่านะ ไฮไลท์ของสวนสัตว์นี้ก็เป็นขบวนพาเหรดเพนกวิน อากาศตอนนี้ติดลบ สี่จุดห้า องศานะคะ อันนี้เลยก็กำลังเดินไปจับจองพื้นที่นะคะ แนะนำให้ใส่แว่นด้วยนะคะ เวลาแสงแดดมันกระทบหิมะ คือมันค่อนข้างแสบตามันสว่างจ้าไปหมดเลย
ไว้ซื้อไว้ถ่ายรูป ไหนอะแล้วน้องอยู่ไหน
นะคนเริ่มมาทยอยจองพื้นที่แล้วนะคะ เพราะว่าน้องเพนกวินจะเดินตอน สิบเอ็ดโมงนะ โอเคมาแล้ว
น้อง น้องเดินสิคะน้อง
เดินดิ
น้องเดินลูกเดิน ก็ตื่นเสียงกล้องหรือเปล่า
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อ้าว สรุปเราก็ดูสัตว์ทั้งหมดสองตัวนะ เพนกวินกับหมีขาวตัวอื่นมันก็มีนะ แต่ไม่ได้ดูมันไม่ค่อยเห็นนะ เหมือนกับว่ามันหนาวแล้วก็มันไปหลบอยู่ รองเท้าเราอ่ะกันน้ำแต่ไม่กันลื่นนะ มันเดินยากมาก ลื่นล้มไปหนึ่งที
เออระวังล้มด้วย โอเค
บรรยากาศในสวนสัตว์สวยดีนะคะ มันมีมุมถ่ายรูปเยอะเลย อันนี้ก็อยากจะหิมะตกมากแต่ยังไม่ตกสักที พยายามอยากจะมีฟิลหิมะตกค่ะพยายามเขย่า
โอเคพ่อ
เดี๋ยวก็ได้ตกแล้วคืนนี้ กินข้าวเที่ยงกันจ้า ชื่อปลาอะไรไม่รู้แต่ก็เค็มๆ วาร์ปมาที่เมืองโอตารุนะ เป็นเมืองท่าสำคัญของซัปโปโร ตอนนี้หิมะเริ่มตกแล้วสมใจเราแล้ว แต่ว่าเอาแบบพอดีพอดีน่ารักน่ารักนะ ไม่ต้องถล่มทลายเป็นแบบผู้ประสบภัย รอบๆคลองโอตารุจะมีเป็นคลังโกดังสินค้าเก่าเขาเอามาทำเป็นร้านอาหาร คือตอนนี้เราเดินธรรมดาไม่ได้แล้วอะ เราต้องเอาเกือกม้ามาใส่ ข้างล่างมันจะเป็นตะปูนะ มันจะช่วยกันลื่น ตรงจุดนี้แหละเป็นจุดไฮไลท์ที่คนจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ คลองโอตารุ ของจริงก็สวยกว่าที่คิดไว้นะ บรรยากาศดีหิมะตกปรอยๆ เปิดไฟด้วย
อ้อจบผลนะ หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปกันเป็นทีมงานนะ อ่ะสรุปรูปที่ได้นะ คลองโอตารุกับรูปที่สวนสัตว์ประมาณนี้ เดินกันต่อจ้า แป๊บเดียวก็มืดแล้วนะคะ ประมาณสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งเนี่ย เริ่มฟ้าเริ่มมืดแล้ว บรรยากาศโรแมนติกมาก วันนี้บรรยากาศมันได้มาก หิมะตกเบาๆนะคะ กำลังดีเลย น่ารักสุดๆ แล้วก็ฟีลแบบเหมือนอยู่ในหนังอะ บางทีก็คิดว่าตัวเองเนี่ยฝันไปหรือเปล่ามาอยู่ตรงนี้ บรรยากาศฟินมาก ตามถนนเนี่ยก็จะเปิดไฟสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่รายล้อมตรงคลองโอตารุเลย เดินได้เพลินๆยาวๆ ชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลยอะสวยเหมือนในหนังโรแมนติกสุดๆ
ชุบ ชุบ จ้าโอเค
ตรงนี้เป็นหน้าพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะคะ
หนึ่งสอง
ตอนนี้นาฬิกาดังแล้วทุกต้นชั่วโมง ตอนนี้น่าจะเป็นตอนห้าโมงนะ
นาฬิกาไม่ตรงนี่หว่า ของเราเร็วกว่า ขอโทษครับ ทันไหมเนี่ย
เข้ามาเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะ แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมันก็แพงอยู่ สำหรับคืนนี้เราก็จะนอนกันที่ตัวเมืองซัปโปโรเลย พาชมห้องนะคะ ก็กว้างขึ้นจากรอบที่แล้วนิดนึงนะ ห้องน้ำจะมีโซนอาบน้ำกับโซนห้องส้วมแยกกันนะคะ สะอาดสะอ้านดี มื้อเย็นวันนี้นะคะ ต้องหากินเองนะคะ เราก็เดินออกมาจากโรงแรมเดินไปเรื่อยๆนะคะ หาร้านเนื้อย่างกินกันดีกว่า
ทุ่มสี่สิบห้า
หิมะตกนะคะ ประสบภัยเบาๆมีลมด้วย
เฮ้ย
อ้าวโทรศัพท์ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
เราก็เข้าไปกินเนื้อย่างกันนะคะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้บอนบอนมั้ง กว่าจะสั่งรู้เรื่องนะคะ คุยกันนานมากเหมือนกัน กว่าจะเข้าใจกันว่ามันสั่งยังไง เนื้อย่างอร่อยมากนะคะ ในเซตนี้มันก็จะมีเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ แล้วก็มีเนื้อแกะด้วย กินอิ่มแล้วนะคะ ก็ไปเดินช้อปปิ้งกันที่ถนนซาไกมาจินะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งของชาวซัปโปโรเลย แล้วก็นี่เลยเป็นแหล่งเมืองนี่แหละ คนค่อนข้างเยอะ แล้วก็คึกคักมากๆนะคะ คึกคักกำลังดีแหละ
ไปเน่ไป เน่ไป แชะหลายกล้องแชะแชะเอาไป
ถ่ายเป็นหมู่คณะ
สวยอ่ะ
ลากันไปสำหรับคืนนี้นะคะ เดินช้อปปิ้งหมดพลังก็นอนเลย พรุ่งนี้ไปศาลเจ้าฮอกไกโด ศาลเจ้าก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะคะ ข้างในสวย ศาลเจ้านะคะ บรรยากาศดีมาก ต้นสนสวยนะคะ แล้วก็มีเครื่องรางขายด้วย และมีไปโรงงานช็อกโกแลตและอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามด้วยนะ